สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ครอบครัวของเราก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่น้ำตกไนแการาค่ะ ซึ่งน้ำตกนี้นะคะตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนของประเทศแคนาดากับสหรัฐอเมริกาค่ะ และน้ำตกไนแการานี้นะคะ ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นน้ำตกที่สวยแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ วันที่เราไปเนี่ยนะคะ ฝนตกพอดีค่ะมามีก็เลยเก็บภาพมาได้แค่นิดหน่อยนะคะ แล้วเด็กน้อยของเราเนี่ยก็เกิดอาการกลัวซะงั้นจะร้องกลับอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ในส่วนของมามีนะคะก็คือตื่นเต้นกับที่นี่มากเลยค่ะ เพราะว่าน้ำตกที่นี่นะคะคือสวยมาก สวยมากกว่าในรูปคือเป็นร้อยเป็นล้านเท่าเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นของจริงเลย พวกเราก็ได้ใช้เวลาดื่มด่ำชมวิวความสวยงามของน้ำตกที่นี่กันสักพักใหญ่เลยนะคะ หลังจากนั้นหม่ามีก็ได้พาเจสันไปที่คลิฟตันฮิลล์ค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากน้ำตกมากนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆเล่นได้มากมายเลยค่ะ มีชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ แต่ว่าเจสันไม่ยอมขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ น้องกลัวค่ะ เดียวที่เขายอมเข้าไปก็คือ Dinosaur Adventure Golf นะคะ Daddy ก็เข้าไปเล่นกับน้องค่ะ ส่วนมามีก็รออยู่ข้างนอกนะคะ ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูไกลๆค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันมาทั้งวันนะคะ ท้องก็เริ่มร้องแล้วค่ะ เราก็เลยเดินหาร้านอาหารใกล้ๆแถวนั้นดูนะคะ แล้วก็ได้มาเจอกับร้านอาหารญี่ปุ่นที่นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นในรูปแบบของ chef's table ค่ะ เขาจะมีเมนูมาให้เราเลือก แล้วเชฟก็จะมาทำให้เราทานที่โต๊ะเลยค่ะ เด็กก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ แต่สำหรับอาหารมัมมี่ขอบอกตรงๆเลยค่ะว่าอาหารยังไม่ค่อยถูกใจมัมมี่เท่าไหร่นะคะ แล้วราคาก็ค่อนข้างสูงเลยค่ะ เมื่อเทียบกับคุณภาพของอาหารค่ะ น่าจะไม่มีครั้งต่อไปสำหรับร้านนี้แล้วค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จเราก็เดินทางกลับเมืองโตรอนโตกันเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยอยู่ห่างจากโตรอนโตแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงเองค่ะ ไม่ไกลมากนะคะสำหรับวันนี้มามีขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ